วิธีปรุงแยกถ้วยด้านในออกโอเค แยกออกไปนะ บ่เคยเห็น มันก็ซ้ำมัน ห่อละ5 บาท6 บาทบ้านเฮาเลยนะ อันนี้มันคือถุงห่อนกับอัน นี้คือ มาซอยกัน สองฉีกถุงพลาสติกที่หุ้มถุงความร้อนอันนี้นะ มา
ช่วยกันไม่อยาก
มาซอยกันเลยมาซอยกัน
นั่นแหละนั่นแหละ
ใส่ถุงทำความร้อนและเติมน้ำแค่ขอบถ้วยด้านล่างแค่ขอบถ้วยเอานี่คือขอบถ้วยนะ เติมน้ำแกะถุงเดี๋ยวใจเย็นแกะมีความเตรียมตัวไว้ ใช่ไหม ไม่พี่มันน่าจะมีแบบผักอบแห้งหรือว่าแบบหมูอบแห้งอะไรพวกนี้
มันจะมีเห็ดอบแห้งรสอะไรรสหม่าล่า
มาล่าครับ
น่าจะมีเห็ดอบแห้งอยู่
เอาไปเลย ยังครับยัง
ถ้าเราหามาใส่
ทุกมันจะเป็นอย่างนี้เนาะเอาเลยได้ไป
น้ำนะคะ
ป๊าบลงไป
ทางวิทยาศาสตร์
แค่ขอบถ้วยด้านล่าง
เราไปกินกันของปูส่วนมันจะ
โอ้ยนี่ตกใจหมดโอ้ยไม่ได้โอ้ยใส่กินใส่เจ้าดีเนาะ โอ้ยมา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  โอ้ยโอ้ยร้อนเลยพี่
น้ำข้างในเติมน้ำ
เออเติมน้ำโอ้ยเติมน้ำข้างในก่อน
ค่ะ
เออ
มันก็ไม่เร็วไปนั้น
เออ
แล้วก็เทเครื่องปรุงลงแล้วก็ปิดฝาไว้
โอเคโอเคใช้กันนอกนะผมอ่ะ พี่ทำไมมันไม่ร้อนเนี่ย
เดี๋ยวใช้เวลาอยู่มันร้อนต้มรอนี่แหละแต่ต้องไปทำอะไรก่อนจะได้ต้มไว้จะได้ทำ
มาแล้วควันมาแล้วนี่ฟดบกบก กำลังห่อนบ่รู้ว่าสิระเบิดใส่หน้าบ่ ถ้วยร้อนหมาล่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปร้อนเองได้ไม่ต้องต้มต้มคือเราก็ใส่น้ำไม่ต้องเวฟแบบนั้นนะคือเราต้มคือเราก็ใส่น้ำมัน ไม่ใช่น้ำร้อนนะครับ ถ้าวางถ้วยด้านในเออยังเฮ็ดไปแล้วล่ะ เดี๋ยวจะไปกินน้ำบานเนี่ย เอาละครับบานเนี่ย ผ่านมา10 ถึง 15 นาทีแหละ เพีย มันก็ต้องเดือดบกบกบกคือเรา อ๋อพี่พวกอะไรนะไอ้ นี่พวกเนี้ยพวกขาวๆเลยเนี่ยมันอยู่ในนี่อยู่ เห็ดหูหนูนะครับ เอาละดับบานเนี่ยแนวแซ่บ